สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนสี่ชายเกษตรอินดี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูแปลงมะระจีนที่ผมปลูกไว้นะครับ ตรงนี้1กระป๋องครับ มะระจีน ตอนนี้อายุได้ ประมาณ 20 กว่าวัน ลืมนับวัน ลืมจำวันปลูกไว้ เห็นดูไหมครับ ต้นเขาสวยไหม ดูยอดเดินดี สวย ใบไม่มีหนอนไถครับ ชีวิตบ้านๆครับ นี่ครับ ดูแลง่ายครับ เริ่มตั้งแต่การปลูก การเพาะเม็ด การลงหลุม แล้วก็ขั้นตอนการดูแลรักษา พ่นยาเชื้อรา ดูที่ใบครับ ใบเขาจะไม่มีหนอนไถ จะไม่มี ไรมาดูด ถ้าเราดูแลเขาดีๆ โดยการพ่นสารเคมีพ่นยา นี่นะครับ ส่วนปุ๋ยก็มีอินทรีย์บ้างครับ แล้วก็มีน้ำหมัก ที่สวนใช้ประจำทำเอง ตอนนี้กำลังทำไส้เดือน มูลไส้เดือนมาใช้เองที่สวน นี่นะครับ ดูยอดเขาครับ ยอดเดินสวย อวบ ขาว นี่เจ้าไก่ตัวนี้ครับนี่ ตามตลอด สงสัยจะหิว นี่นะครับ ปลูกไว้ขายครับ ทำเองเล็กๆน้อยๆคนเดียวครับ ไม่มีใคร ช่วยถือกล้องนะครับเนี่ย ภาพอาจจะสายๆหน่อย ใครอยากรู้อะไรข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมะระจีนก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกท่านเลย นี่ครับ เช้าๆครับ สบายๆ ในยามที่มีโควิด ดุเดือด ก็ไม่รู้ครับว่าจะรอดจากโควิดหรือเปล่า นี่ครับ นอกจากสวนมะระแล้วก็ผมก็ทำนาไว้กินเองครับเนี่ย ประมาณ3ไร่ครับ ทำไว้กินเอง 3ไร่ก็กินได้ทั้งปีครับ เหลือด้วยขายด้วยครับ ให้เพื่อนๆ แจกเพื่อนๆบ้างขายบ้าง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนนะครับ คร่าวๆก่อน เราเพาะเมล็ด เราก็แช่น้ำไว้ วิธีทำมะระนะครับ เพาะเม็ด แล้วก็แช่มะระแช่เมล็ดในน้ำไว้1คืน เสร็จแล้วเราก็เอามา ตากแดดตากผึ่งลมซะหน่อยให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วเราก็มาห่อผ้าใส่ไว้ในกระติกหรือกล่องโฟมก็ได้ครับ พอมันเริ่มงอกหน่อยนึงเราก็ใส่ ถาดเพาะ <coughs> ประมาณ2วันนะครับ ก็ใส่ถาดเพาะ มันก็จะออกมาเป็น เขาเรียก เหมือนมันงอกครับ เม็ดขาวๆ นั่นแหละ ผมก็เรียกไม่ถูกมันคืออะไร เราก็เอามาใส่ในถาดเพาะครับ พอเราเพาะ ขึ้นประมาณสัก ไม่เกิน3วันนะครับ หลังจากที่ลงถาดผมก็เอาลงหลุมเลย ลงหลุมก็ไม่ต้องรองก้นหลุมไม่ต้องทำอะไรครับ ปรับปรุงดินก่อนปลูกดีๆ ทำดีๆ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เอามะระเราเนี่ยลงได้เลย ใครมีทุนมากก็ อาจจะใช้ปุ๋ยเคมีขี้ไก่อัดเม็ดที่มันไม่สามารถเกิดเชื้อราเอามาลงได้ครับ ลองก้นหลุมสักหน่อยนึง มันก็จะงามตอนที่มันโตขึ้นมา นี่นะครับ พอโตขึ้นมาปุ๊บ มะระเนี่ย <coughs> เราต้องดูแลเขาเหมือนแทบจะเหมือนลูกเลยอะฮะ ต้องฉีดวัคซีนให้ อย่างผมเนี่ยทำเนี่ยผมฉีดยาตอนเด็กๆเนี่ยสำคัญครับ ตอนมะระกว่าจะขึ้นมาถึงเนี่ยเราต้องบำรุงเราต้องดูแลเขาให้ดีเลย อย่าให้ไร อย่าให้แมลงปากดูดมาดูดที่ยอด ที่ใบเนี่ยครับ เนี่ย มันชอบอยู่ครับเนี่ย มันชอบดูด เรามองไม่เห็นหรอก มะระสวยๆอย่างเงี้ย โอ้ยไม่เป็นไร ไม่มีหนอน ไม่มีอะไร เราไม่ฉีดยา พอมันโตมาครับ มันแสดงอาการเลย โดยการที่ตัวมันไม่สมบูรณ์ แล้วก็ไร <coughs> ที่ดูดก็จะทำให้เข้าเชื้อราเข้าง่ายในยามที่มันเริ่มเป็นลูกใหม่ๆ ตอนเด็กๆ เล็กๆนี่ผมจะฉีดยาทุก4วันครับ 4วันเนี่ยผมลงยา ลงฮอร์โมนให้เขา แล้วช่วงเนี้ยเรามีอะไรเราก็อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปเลยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมี ฮอร์โมนต่างๆ อันนี้ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ แล้วแต่ พยายามอัดให้เขา เขาจะได้สะสมอาหาร มันก็จะ เติบโตเจริญแข็งแรง แล้วก็มีผลผลิตให้เรา <coughs> มันจะดก แน่นอนครับ ถ้ายิ่งที่ใหม่ๆด้วย ยิ่งไม่เคยปลูก มันก็จะดกแน่นอนครับ แต่ที่เก่าซ้ำๆนี่ผมก็ปลูกซ้ำครับ แต่ว่าอาศัยปรับปรุงดินเอา โดยวิธีการของเรา เราจะทำยังไง ตามที่เรามีกำลังที่จะทำครับ เดี๋ยวพาไปดูถั่วฝักยาว <coughs> นี่ครับ แล้วก็หญ้าที่เห็นไม่มีก็ว่างๆก็รดน้ำแล้วก็ถอนเอาครับ เดินถอนเอาบ้าง ค่อยๆทำครับ เดี๋ยวก็ หมดเอง ไม่ได้ยากอะไร นี่ครับนี่ ถั่วฝักยาวครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์ดกพิจิตร พิจิตร3ครับเนี่ย ดูยอดเขาครับ สวย ใบสวย ใบไม่มีหนอนไถครับเนี่ย ผมไม่ให้หนอนไถใบครับ นี่ครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำหญ้าครับ จะรกหน่อย อ๋อ อันนี้มันบ่อน้ำครับเนี่ย อันนี้บ่อน้ำ เห็นน้ำอยู่ครับ มีน้ำไม่มากครับ ดูไอ้โต้งผมยังเดินตามอยู่เลย <laughs> หิวแต่หิว นั่นนะ พอเรียกปุ๊บ รีบวิ่งมาเลย ไก่ชนครับ เลี้ยงหมดครับ ไก่ชน ไก่ไข่ เลี้ยงไว้กินเอง <coughs> ไก่ชนเลี้ยงไว้ส่งให้เพื่อนขายครับ นี่สวยๆครับเนี่ย โอ้โห ยอดมันเดินอวบๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย กำลังสวยๆเลยครับเนี่ย เสียดาย ลืมจำวันปลูก ปกติผมจะจำวันปลูกหมดครับ เช้าๆครับเนี่ย ตรงนี้ก็ประมาณ ไร่หนึ่งครับ ทั้งถั่วทั้งมะระ ถั่วผมก็ลงไว้3ร่อง นอกนั้นจะเป็นมะระหมด ก็พอได้ขายครับ วันละพันสองพัน สวนนู้นครับ สวนมะระนู้น อยู่นู่นอีกสวนหนึ่งครับนู่น น่าจะซูมไม่ถึง นู้นครับ ตรงบ้านหลังนู้นนะครับ มือใหม่ครับ ยังทำไม่เป็นเท่าไหร่ หัดทำ นี่แหละครับเนี่ย ปุ๋ยก็ บำรุงให้เขาตลอดครับ ทั้งเคมีทั้งอินทรีย์ ปุ๋ยทำเอง แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือยาครับ เดี๋ยวจะต้องมาจับ มาตัดแต่งกิ่งครับ มะระผมตัดแต่งกิ่งไปละนั่น ตัดแต่งกิ่งไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูครับวิธีการที่ผมตัดแต่งกิ่งมะระขึ้นมา เนี่ยครับเห็นไหมฮะ โคนจะโล่งๆหมดเลยเห็นไหม โคนก็จะโล่งๆเลยครับเนี่ย ตัดแต่งกิ่ง ประมาณสัก10 กว่าวัน 20 วันนะครับผมก็ตัดแต่งกิ่งแล้ว เนี่ย ไม่ต้องเสียดายครับมันแตกเยอะแยะมากมายก่ายกองครับเนี่ย นะครับตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวมันจะแตกข้างครับ แล้วก็สะกิดยอดหน่อยนึง สะกิดยอดก็ เนี่ยครับแถวเนี้ยครับ สะกิดนิดเดียวครับ มันก็จะแตกกิ่งข้างให้เราเยอะแยะมากมายก่ายกอง เราไม่ต้องกลัวครับว่าเขาจะไม่แตกกิ่ง แตกครับ ยังไงก็ขออภัยนะครับ <laughs> ถือคนเดียวทำคนเดียวถ่ายคนเดียว มันก็ ตะกุกตะกักหน่อยภาพอาจจะสั่นภาพอาจจะคลอน โอเคครับผมวันนี้ก็ ขอจบเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปออกมาให้ชมครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ